เอามากันอีกข่าวหนึ่งดีกว่ากับเจ้าหญิงแบรนด์เนมคนนี้ค่ะ ไปดูกันว่าเป็นใครค่ะ Michelle Reis หรือหลี่เจียนซิน นางเอกฮ่องกงคนดัง และเธอก็เป็นเจ้าของมงกุฎ Miss Hong Kong ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รวมทั้งครองตำแหน่ง Miss Chinese International ในปีเดียวกันด้วยนะคะ และในปัจจุบันในวัย ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ นอกจากจะยังสวยเจิดจรัสไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตสุดหรูหราของเธอก็ยังเป็นที่อิจฉาของอีกหลายๆ คนเป็นอย่างยิ่ง ปีที่แล้วเธอก็ฉลองวันเกิดวัยเข้าเลขห้ากับจูเลียนฮุย สามีซึ่งเป็นนักธุรกิจมหาเศรษฐี และลูกชายหัวแก้วหัวแหวน บนเรือยอชต์สุดหรูของครอบครัว นอกจากนี้กลางปีที่แล้วเธอก็ได้เผยให้เห็นบางส่วนของนิวาสถานซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์สุดหรูบนตึกไฮคลิฟ ซึ่งก็ถือเป็นอาคารที่พักอาศัยที่สูงที่สุดในโลก ยังไม่หมดนะคะ จากช็อตเสริมสวย ล่าสุดทำให้แฟนๆ ผู้ติดตามได้เห็นบางส่วนของห้องแต่งตัวของเธอ ที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับแบรนด์เนม แบบที่ชาวเน็ตขอเปรียบเทียบว่าเป็นตู้ที่มีสต็อกของดีที่ไม่เคยขาดมือ หรือแม้แต่สเวตเตอร์สีเหลืองขาวลายทางแบรนด์ลุยส์วิตตองที่เธอสวมอยู่ก็เป็นคอลเลกชันล่าสุด เรียกว่ามีชีวิตไม่ต่างจากเจ้าหญิงที่น่าอิจฉาจริงๆเลยล่ะค่ะ โห เป็นคนที่อายุ ห้าสิบ แต่ยังสวยเป๊ะอยู่เลยนะคะ